มาสูงค่ะพี่น้องปัญญาหลายโดนักกันในวันที่สามห้าหนึ่งสี่ปีคริสต์ สองหิงสาวสามค่ะ เมื่อได้ทบ เอฟ ซี ผู้บันแหงหน่วยไลน์ Facebook เยาก็ YouTube กว่าจอมกัน คบหันพี่น้องเฮา ตีมาอุบลองว่า คำคง นำไว้ หลายหลายวันป่วนมาได้อยู่ดีดัง นาหลอดปางสร้าง พี่น้องว่าพี่น้องใต้ไหลหัน อ่อนกันข้ามตาหุ่นเกียงห้าเทียงหลายหลายตา ข้ามมาดังวานให้ จุ่มโคเขียวเขาไหลเอากาหยักสิเลมาหับตีผังคง พี่น้องดังปางสร้างเขาส่งมาปันศักดิ์ศรีหลักฐาน เป็นลองตีตาเป้ตาตึกของเสียวขึ้นจึงได้ให้ไล่ นาตีปื้นตีกูปอดกูตอนกูขัด ยามเดียวส่งเฮียงซึกมาดังนำดังหลาย อันไหน ปอเฮาขาด้วยกวนเมืองละ เยี่ยวก็วิดีโอ อันส่งมาปันให้หัน กับนั้นพี่น้องปันเฮียงทั้งหลาย หน้าสิกปางตึกตีไปเย้า ตีห้าวเฮียงกว่าเทียงข้าวหึงอยู่กุ้ย ตีเฮาขาด้วย ข่าวผู้หันเงาลายในพื้นที่จื้อได้ เทียงภายทั้งตั้งหนึ่งเทียมเฮียงตีเมืองกึ่ง เย่าก็ไล่ขากุนปอนนาจินสนิน เทียงเซียนหนึ่งนั่น กวนเมืองลาดว่าเขาได้เถียมมาดังหมอกใหม่ แต่มา ห่มอันนั้นก็จู้เฮียงกันดัง พี เอ็น แอล เอ จุ้มดูริงเขา เสียเพียนตึกของเสียวขึ้นถึงได้ ปอดได้ ปีนอกทั้งหลาย ข้ามคง อันโคเขียวกาสิเลมาหับนั่น มักอันนำนั่นก็ได้เป็นปากเศร้า หวังว่าหนึ่ง สองศูนย์ เอ็ม เอ็ม เฮ็ดสังลาในป้อเจ้าหมากซึ่งในเสเตียนตึก ซึกของเสียวขึ้นถึงได้ ปอดกลาง ปอดของจื้อได้ ไล่ถอยก็ไล่ถอน โคเขียวก็ไล่ใจที่ไหนยามที่ไหน ย่าก็อาศีก็ถอยที่ไหน ปีหน้าทั้งหลาย ที่ไหน อ่านเอาหมากลงสิได้ มังเอาหมากลงสิได้พอก ตั้งแต่เอาปองจู่ปองเจ้ไว้หลีปีน้องเขาสิได้มายื้อ เขาอันเพียงการต่อซิกโคไลจึงนั้นเอาไว้ วันเมื่อได้แต่ แต่ได้ยื้อโคไลนั่นเขาอัน มังล่างหมอกใหม่ ลวยลอง เอาจุ่มยิบกอง พี เอ็น แอล โอ พี เอ็น แอล เอ จุ่ม ลูริงเขา มาใส่ตักซิกมีไม้ซื้อผ้าที่ในเสด็จเตียง อันนี้ก็เปิงหนึ่งปีนอทั้งหลาย ตีมาอีดังลาจึงเถียงเฮียงนำไม่ เมืองกึ่ง ย่อก็ ดังลอยติ่ง อันเฮาข่าวห้องว่าทุ่งหวานจริง เที่ยงภายต่างๆนี่มาดังกุนเหงห้าน้ำตอดน้ำแวน ขุมปัง จีในก็ไล่หนึ่ง ก็ได้เสียงกองเสียงหมัก ตีหลังหาวเฮียงสีอันป่นมาก เจออันปันเฮียงรายการปกเสือตื่น เมื่ออ่อนตั้งยามเดี๋ยวเปลี่ยนมาเป็น รายการเสียดไปลอยจากเมืองยาย ปีนอกหูปันเฮียง กูก็ได้ยามไล่ยิน ไล่ท่วม อันรายการล่ามขาดปันว่า นาสิกปางตึกได้มันตีปอดหอก มันมาป่องปอดกลางเล่ถึงกว่าปอดจัน เมื่อมันเตียกปอดของนั่นนาสิกปางตึกคาดตอนที่เป็นกว่าจังไหนเออ มาก็ได้เขายุ่มเสียนไปเมือง มาก็เขาอยู่ กุ้ยกาชื่ออันยุ่มชื่อนั่นในไรหันน่ะ อันเสียนไปลอยจ้างมือยายทัดสังนาสิกปางตึก ตั้งลำตูห้าปางให้สี่ปอกเมืองใดยอกเม ชื่อนั่น มันจางล่ามาถึงพ่อจ้าเน ปีน้องหูปันเฮียงทั้งหลายลืมสุดเป็นจึงอีกค่ะถึงมาดังเมืองกึ่ง ถึงมาดังลอยคน สืบเสียนั่นนำข้าจางถึงมาลายคา จางถึงมาทุ่งเยิง ปางหลง เมืองหนองจะได้เออ อันนี้จงมันถึงให้เนี่ยก็ถึงมาตี ย้อนทางลาใต้เฮาคานับสอนว่นเอาดีเสียงกองมันเตียก อำไรนับสร้างอำไรนับสอนว่าตีเป็นกว่าซึ่งหี เมืองใต้จอดมดเข้าสารกาปีหน้าทั้งหลายเนี่ยเสียนไปเมืองลาดเดียวรู้ว่าตากสิกมิ่งไม้กองกลางหมากมือจึงยาม ซึกเถียวในไม้พงตาพงเขียวเขาวันเมื่อได้จึงโหดอกปลายดินเผาลิ้น มีหมายเขาสองเรียกไล่ ปีน้องเขาด้วยว่า อินเฮียงตั้งนั้นไหนเป็นอินเฮียง พี่น้องว่าเขากว่าลุ่มๆมือ ถึงมายามเดียวพี่น้องว่ายังเอาโคเขียวเสได็เฮ็ดยืด ตาตึกตาลู่ตาตายนาสิกปางตึก เอาวันให้เฮ็ดเข็ด เฮ็ดนอนเขียว เสียบใส่มากเวทเสียได้ปล่อยลงกว่าในน้ำโค้งน้ำปาน นางหือปลาลงดีมากิน โคเขียวนั่นเป็นเหยื่อเย่ายาดีงามกูก็ตื่นหันเป็นอย่างนั้น ยามเดียวเอาไว้ ลองข้ามโค้งใน โคเขียวกว่าหัก เอาก้าลงสิได้มาเจียนเขียวเปิดหับพี่น้องว่า ข้ามโค้ง ข้ามน้ำเต้น้ำว่า ชูเจ้าเฮาคา ตีเพียนตึกเฮาว่าของว่าจัน อำหึงอำนานให้มันค่อยกัน ข่าวมีว่าจึงนั้นได้อันหันก็ช้ำใจ ดังฮือหนึ่งเจ็ดหนึ่งหุยออกผงบะแคมหน้ากองมู อันจู้เย็นจู้แหง มีไว้นำ ยามเดียวหนังคือดังปางสร้าง โคเขียวยาก็ดูลิง ปีดาวปาโอเขา หลายๆฝ่ายที่มีลองก้องไก่กันได้กูดี ก็นั่นแหละเขาคัดใจตัวไหนอันไหน แต่ให้มันเทียมเฮียงกว่าอะไรตีในปีหน้าทั้งหลาย จุ่มจะยาซึกวันเมื่อได้ อันตึกถวยใจหายใจ หรือหือนอนรับ กว่าง่ายไปดีอยู่นั่น ก็ได้เป็นน้ำหมอกใหม่ล่างคือ น้ำจาง โคลำเกียงตองแหลมเมืองปัด ตีในได้ตีแล้วพื้นที่ของเสียวขึ้นจึงได้ กว่าง่ายไปลง กุยกา มองวันให้ เย่าก็ว่า ดูริงปะโอ เชลย ปองจูอันเขาพอดกัน เขาได้ก้องไก่กันกูจี้กูลองจุงยิบกล่องในเมืองใดเสย โทขวัดเอาที่อยู่ อาสีปอดจานเทียงรู้ก่อนเลยเนี่ยนาสิกปางตึกใน อย่าไปทางว่ามันดีเย่าดีน้ำตู่ อย่าไปทางว่ามันดีเย่าดีสีปอก อย่าไปทางว่ามันดีเย่าดีจอกเมแลเมืองกึ่งมันดีถึงมาปอดจานอำหิงอำนั้น ปีนอกทั้งหลาย จะยุ่มห้า เปิ้นอาเหลาปากเช้าเสด็จควัก เปิ้นอาเหลากองเหยอเปียงหลงเสด็จนา ตาเฮา ว่ากินเมืองเลยว่าอุกเมืองเทียงกำหนึ่งเออ ตีเปลี่ยนว่าจอมเจ้ากลางสือลาดอยู่ห้า ปีนอเฮาคาไปด้วย รายการอันไหนยามทัดสาง เย่าก็คู่ขามาเตียโตวันมื้อไหน อันดีไม่เจอหนานั่น ของเสียวขึ้นได้นั่นเอาน้ำคงเสียเฮ็ดเหรียญเคียนห้านี่เขาก็ตึ้นอยู่ไร เมื่อจอมทุนยอซึก เตียกออกว่าอำว่างคืนแล้วเจ้าคุณสาถูกกว่าเนื้อเมืองใต้ปัดปื้นเมื่อออกกว่านั้นมีแห้งสามปากกาด้านกุย มาแล้วแห้งซึกหลายเหียงเสียจอมลึบ จอมหนดจอมหับ ลืบลำเจอซึกจึงหือก่อ มันเจ้ายังอยู่ไรถึงวันเมื่อไหน เมื่อได้จอมที่ยซึก ซึกก็นำ กองกลางบากมือจึงยำ ปอจานพี่น้องเขาได้คู่กันว่า เป็นนาทีพื้นเดียนอาสีเขา จุกมันไหลเต็มทน พอเขาขาดด้วย การเจอได้ปีดอกทั้งหลาย อาสีนั่นจึงหือก็ตื้นเอาดูรอดกว่าไร พวนโหมีศีลสมาธิปิญญา ตึกจึงหือก็มังกันกว่า อันดาได้ดีกุนเมืองไว้ซึกเขาดึงอยู่รอดเสียงไปมืออยู่ย้ำเป็นที่นั่น เวกาลื่นสุดมาได้อะไรไม่ใจ เมืองลา เมืองลาในได้เปิ้นโลยื้อกะ เวียกเอาคุยก็อำจ้างออก หรือเสียปันเขมนั่นก็เข้าเมืองเข พึกลาดความเขซีโซ ซีโซไหนก็จางหลอดพี่เขียนยาว ปีนอทั้งหลาย อ่อนกันวนด้วยว่า เอาเสียนากากิงตุงดาคิเล็ก เสียนด้านลำลองซื้อนั่นเนี่ยเพราะพิว่ามาอยู่ไว้ เมืองลาก็หายใจผมไล่วันมันแน่ ลึกๆลับๆลอยสามสุมเสียนตั้งอันเข้าเมืองลาเนี่ยว่าก็บอกไปอยู่อ่ะ กับหลายๆเมืองลาเนี่ยดูแลยื้อกะมันเอาง่ายๆ กับไหน เมืองลาเป็นก็ได้ซิม SSPP ในเป็นก็ได้เฮ็ดตัวเยอะสิได้ตึกใต้ดอกได้ อาซีของเสียวขึ้นถึงใต้ดับศึกปอจาน เปิ้นก็ได้ เพียนการสิได้ตึกเหมือนกัน ปีดอกหูปันเฮียงทั้งหลาย หันดีแล้วล่ะ ปอดห้องปอดกลางเย่าก็ปอดจัน อ่ำถึงอำนั้นเมื่อวันที่เช้าสองเนี่ยเสียงไปเมืองหลักวันที่มันก็ยังไหลเหี่ยงลูกก่อน ว่า ยู ดับเบิลยู เอส เอ นั่นก็เข้าข่าวห้องว่าพี่น้องว่าแล้วออกคงจึงได้ปางคำปางสร้าง อันเขาเอาเนเพียนดินได้เสจู่เอ็นจู่เฮียงเฮสาหาปองมีลองขึ้นเยอะมา เอามาได้เป็นการเงินหน้า การซึกห้ากองกลางห้า ปีนอทั้งหลาย วิกา พี่น้องว่าเขาสอนกัน ให้จังให้ด้วยให้หันลองปืนแหล่ขุนสา ยามว่าปานนั้นขุนสาเป็นอย่างสู่ผู้เขียน เขาได้ได้ตึกเปียดเขาได้ได้เพียวเขาได้ลำเออเนี่ยว่าเขาสอนกันซึ่งในเสได็จัง ขุนสาเข้าเลือดเข้าใส่ ถึงมาปานจอมถึงยอดซึก อันหักกูเจ้าคือผิงเพียงกัน ซ้ำยาจากมันนะ มันเป็นลูกน้องขุนสานาเนี่ย ใครว่านั้นก็ว่าก็ ถามว่าพิษมันก็ผิดเฮ็ดสังหลาในยามอยู่มาในเอ็มทีเหมือนกัน ปีนอกทั้งหลาย ก็นั่นแหละ พออยู่ดีรายการทัดสางเนี่ยถามว่าว่าจังใจยสิกห้าว่างจัก มันกล้าคือครับกุยกะ เอาหน้าเตือชื่อเสียงว่าโลตึกแวดคุณสาโลตึกแวดยอสิกมันแล้วคุณสาสองเออเนี่ย เปิ้นเอาชื่อเสียงเอาหน้าเตือจังได๋เสมังตึกเฮาโลห้ำโลเพียวเออเนี่ยเปิ้นว่าจังนั้น ปีนอกทั้งหลาย ลึกๆลับๆลองเตมาเนี่ยว่าใครปีนี้ ว่าใครจริงได้เออ ปีนว่าหันเนี่ยว่า ไต้เฮาคาในปาตี ขอดพอดขึ้นมาก็เป็นปาตีซื้อหนึ่งกันก็หรือสีคบกันมีหามีลองขึ้นเยอะ เปิ้นหันเป็นจังนั้นไต้ก็ตุ้ยก็ซ้ำหันเป็นจังนั้นอยู่กุ้ย กำได้มาตุ้ยซึกวันให้ก็เป็นซึกเป่าๆสดๆซึกอำโหมหางซึกยิบกองกลางกุงงในกลางงานมียังอันยังหมายเตียดโตเตียกเลี้ยงแต่เอาขึ้นเพียนลิ้น กำไหนว่าก็สั่งไรใจวันให้เนี่ยเป็นนอนคิวสิได้ เอามักเวียดมาสิบ ปล่อยลงน้ำปังน้ำคง ตา เฮ็ดอยู่เอาปลาลงเออปีนั้นอะไร ซึกโคเขียววันให้เนี่ยมันเป็นเหยื่อเว้ย เพราะคนหมอด้วยมันบ่หู้หึงเหี่ยวว่า เมื่อหนังหูนาง ปอดห้องห้าติ๊กโตเลยยื้อกัน ปีดาวเนี่ยหันนังสีป่อน้ำตู่จอกเม ยื้อกันเหมือนลอยขี่จะได้โคเขียวตายลายปากค่ะตาได้ขึ้นลอยเลย เมื่อได้พาอยู่ โคเขียวมาอยู่ยาไรสัง ก็บอกว่าเป็นตัวเตี้ยนตัวลู่ตัวกวย เป็นอยู่ลงตาตายเตี้ยนเจ้าคือปืน ตีหนึ่งเย้าตีหนึ่ง ปีดาวเฮาคาก็หัน เออกับนั้นปีดาวทั้งหลายแต่ได้สืบตึกดังทุ่งบุญเหงห้า ลายขาห้าหอดถึงมา น้ำจาง ลางคือแหลมเมืองปั่นจือใน เปิ้นเดียวคู่เขียวในเฮ็ดอยู่ พอตายก็เอาให้เขาตายนั่นกัน ลืนสุดมาว่าโหลฟูเบอร์เมืองใด เพียนการลึกๆลับๆอันบนมีหมาอ่อนบนเล็บอันไทยว่าเฉลียวฉลาดบนวนได้ไหน เฮาต้องมาวน เฮาต้องวนไร ตีในเอ้าพี่น้องทั้งหลาย อย่าปีวนเอาตีเสียงกองเตียกคุยนะเสียนไปยามลาดจึงนั้น มันอ่ำเย้าดียื้อกันลอยน้ำสัตว์อ่ำเย้าดียื้อกันลอยเกี่ยวเป้ อ่ำเย้าดีสีป่อเกซีเย้าก็เมืองกึ่งมันได้ถึงมาลายคาเออพี่น้องทั้งหลาย ลาดจึงไง กว่าก็มามาป่วนลายคาก็เป็นบอจ้า อามเหือมนั้นติดถึงมาตั้งผังคงตึกโตหมังกันจื้อในห้าก็เปลี่ยนไร ดีห่างเฮียนเออจื้อใน เสียนไปมือยามดัด อันหูจักเจ้าอันเจ้าซึกเขามังเจ้าอ่าไม่เจอหังอ่ะบ่มีเก่า บ่มีเก่าแล้วหนูไม่เจอหังจะ หนูไม่เจอหังอ่ะบ่มีเก่า ปีดอกหูปัญญาทั้งหลาย มันเปลี่ยนไรมันมาไรล่ะเฮ็ดสังเหลี่ยมมาไรล่ะตีนตับพาเบิ่นว่ามาอยู่คือเงา เออเข้าในมันก็เลยเป็นเจ้าซึก ตนเจ้าซึกมหาสีพี่น้องทั้งหลาย มังเจ้าเจ้ามังก็ก็กะ หังเฮียนเพียนกันอำซื่อเฮียหลังไว้ เมื่อเดียวได้ ลึกๆลับๆข่าวเขาลาดว่า เมื่อวันขอบขอบ ตับซึกว่าเอางำเย็น สามสิบสี่ปีเต็ม หลายวันพ้นมาในกุย เขาชื่อโดนปล่อยหมากตีเบิ่งขี่หลายลำ เอามาหนีซึกเขาสิมกาอ่านเอามาเจอนาซึกในปางตึกปลาเที่ยงรู้ก่อน ปีดอกเขาอำโลยุม นะอำโลยุมปากเปอร์เซ็นต์ ให้เอากับว่น มีเงินได้สองซื้อเลยฮะใครไรสังเนี่ยให้กูก็ว่นทั้งนั้นป่อยเอา โดนกูว่าในโคเขียว เมียไว้กับเป็นโดนอันวินกว่าด้วย ถามมาว่าสองมีห้าวันมาได้โดนเมีย ถามมาอันปีปล่อยหมากไล่นั่นสองมีห้าเป็นกว่าไร ตีในปีนอทั้งหลาย ซื้อมาหลายลำในเขาซื้อดีละฮะซื้อเมืองขี่ อย่าไปลืมว่าแมงมีเนี่ย สี่ห้าลำเนี่ย ว่าซื้อเมืองขี่ ขี่ทำส่งมาทางเมืองลาวลาวทำส่งมาปันดังปางสร้าง อย่าไปลืมกันแล พอมีเงินในกลุ่มมันนี่เขาขายบันหมดเดียว เขาไม่ได้ใส่ใจ ปีชว่ามันซีนี่ว่าสู ขายบันซึ่งนั้นซึ่งไหนคือดีไรอ่ะ เขียว่าฮะมันมีเงินเขาก็ขายว่ามีเงินเขาก็ขายวันให้มีเงินเขาก็ขายปันเผยมีเงินเขาขายปันหมดอ่ะ มันตอบหงส่องมันจะลาดความสั่งก็นั้นปีน้องหลายพอมีเงินเปลี่ยนเจ้าตองไหม เฮาหันเปลี่ยนจากนั้นวันเมื่อไหร่ เพียนการเบื้องหน้าในเปื้อนนำลืมอกานาเปื้อนนำยุดอยู่ ในกลางเวียงห้าปอดกลางวัดนี่ คำพ้องลาดว่า ลอยก่อวันลอยก่อเมืองลอยใต้เลียงอันติดเมืองไทย อ่ำหึงอำนั้น สู่ใต้เปิดด้วยเอา พี่น้องว่าเขาได้เขาลาดจึงนั้น เปิดด้วยหังหา เปิดด้วยสิงกองสิงหมากค่ะ ปอเขาไล่ดัง เปา ปอเขามาไล่ดัง พี เอ็น แอล โอ พี เอ็น แอล อี อันจุ่มดูริงเขา หลีใกล้ติ๊กของเสียวขึ้นจึงได้ดังหมอกใหม่ ปอเขาโทรมาอะไรดังไหน เขาเดียวเฮียงสิเขาดัง เมืองตนปุ่งแขมนากองมู ดับจุ่มหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ตีในเสมาโล ก็เป็นไร อะไรเบิ่นข้องว่าว่าของว่าจานแต่ให้มันค่อยกัน ปองว่าให้มันทบกันไร จอยเทียมกันไรก้องกันไร พอเปลี่ยนจึงนั้นมาได้เป็นรอยโกวันห้ารอยใต้เลียงห้า เขาได้มาทางสายหูเมืองห้าเนี่ยก็มาทางหมอกใหม่ เปิ้นได้มีเพียงการหมอกการนั่นครับ เปิ้นมีเจ้าแต่หน้าหลงรู้ดังลาดกองกลางมามือสินยามเปิ้นไม่ใจสั่ง เข็มแคน อาร์ ซี เอส เอส ปีหน้าทั้งหลาย อ่ำใจกึ่งกลุ่มนิดของเกี่ยว ก็ได้เขาก็ได้ปันว่าวันหัวหน้าเมืองโฮมตุ ดารา กองกลางยาโดรน แผนลึกๆนั่นเปิ้นอ่านอยู่ด้านนอกสิเวียดเวียดเยอะก็โดนบินขึ้นมาในรอยได้เลี้ยงเยอะก็โดนปล่อย ตกตึกห้ำ เปิ้นได้เปิ้นอ้วนถึงหมอกานั่นเฮ็ดไรห้ำเฮ็ดไร เมื่อได้ใจวันตั้งนาได้จี้นี่ โคเลียนโคไล ของเสียวขึ้นสิได้เขา เขาเป็นซึกเขาหนึ่งแค่ได้เลียดให้เขา เขาหนึ่งแค้นผู้เขานำสีเฮา เขาหนึ่งแค้นดีหางเฮียนดีสีเฮา ลึกๆลับๆเปิ้นอำลาดนี้ มันเป็นการศึกเฮาก็อำผู้ลองเปิ้นจึงนั้นกานานกุย อันมาต่อใดแค่นี้พี่น้องเฮาค่ะด้วยหนังใน เสียงดังปองจู้อันจะว่าเปิ้นปองกันสิได้เอาไผจู้ไผเผาเมืองใดกานั้น เปิ้นอันเพียวซึกไตปอจานเถียงรู้กว่าเออในอย่าไปลืม วันให้แต่หางลา วันให้นั่นเปิ้นเอาไว้ จะลิบจะตาย เปิ้นเอาไว้คิดอยู่ เวียดป่าตึงนั่นตึงในกานั่นก็เยอ วันให้เนี่ยมีหมาอ๋อมีปลายวันมีเยงอันแต่ให้ป่นจัดค่ะแต่เอาขึ้นจึงได้ที่ในวันให้บ้วนห้า ก่อตั้งไม้หาลาตับซึกเนี่ยบางก็ได้ถามจากนั้นปีนอนนั่นแหละ ก่อตั้งตับซึกมาตาเป่าเป่าสดสดตาเหียมเบ็ดคิงกลางคิงเหง ตาเหียมเบ็ดสังขา ตายาศาสนาโตเป็ดกองมู หำกาเป็น มักมัน สังขาเป็นผู้เขียนในก็เฮาหันเหมือนกัน ก็ในเล่มันหือดีเจอซึกแบบนี้ไหนเปิ้นฮอดโจรห้าปากกาด้านกุย ปีเราจะคือเมืองสันลอย วันให้อัน San Pai Mung ลาได้กวนวันให้เนี่ย เขาพิจารณา เวลาซึกวันให้พิจาร ลองเต้เขาหู้นะวันเมื่อไหร่อีสังเป็นอีสัง ปีนอกจากคือเมืองสันลอย วันให้มียังอันมียังใหม่ ลึกๆลับๆตีเฮ็ดหือซีเม็ดขิงก้างขิงเหงสังขาแลกวนเมืองใดเฮาลู่เฮาตาย ซึ่งวันให้กำกองมามีจังนั้น เสียไปเมืองไอเตียงนึงไป ปีดาวคาหายหันป้อหลันตอนหนึ่งว่า เมื่อเหลียวเปิ้นยื้อกันดีสุดาน เฮียงล่ะเนี่ยกวนขี่เขาได้มีเหงปลายว่ากวนมึงตีนั่น ขี่ได้เป็นสุขเป็นสัตว์ตาดีกว่าจ้อยจื้อเขาคือเขา อันอยู่ไว้ดีหิมนาซึกปางตึก เมื่อดังไทยอยู่ไว้ดีนั่นไม่ใจในด้านอาจุยะรัฐบาลเนี่ยก็ขัดใจระดีก้องกายเลยเอาก้นเข้ามาอเมริกันก็ตัวนั้นเมืองไหลก็ย่อเปิ้นเอาก้นเมืองเป็นดีดังเปิ้นเอาก้นเมืองเป็นใหญ่ เปิ้นเอาใจใส่ดีที่กว่าจ้อยดีที่กว่าตัวเอดีที่ถือ กับกว่าตั้ง อ่าลุงพองเขียวเอเนี่ยสถานทูตแอมบาซีปีนอกทั้งหลาย เดี๋ยวถือเอาก้นเข้ามาเนี่ยมันว่นขึ้นน่ะ เปิ้นเอาก้นเมืองเปลี่ยนดีดังเปลี่ยนใหญ่กวยกาเมืองใต้เปลี่ยนจริงหรือล่ะ คิงกลางวันนั้นว่ามัดมา คิงเหงวันนั้นว่ามัดมาไหม ไอ้ก็นั่นทางเถิมเรียบ เปลี่ยนภายอาเซียไหม ไอ้ก็นั่นรัดความคาดหนังเอาจึกเพี้ยอะไรมามัดมา มาละป้อป้อทุบทุบพังดีเนี่ย เออวันไทยเขาคาเต้ จุ่มโคเขียวเนี่ยปีนกว่าจึงนั้นเอาไว้ ปีนอกหูปัญญาทั้งหลาย เอออันไหน อ่ำง่าย เหลือสีกุนมึงส่องออกไป ย้อนเพราะว่า สึกใดย้อนเพราะว่า ไต้เฮา อ่ำหูลองการเมืองซ้ำยิบกองกลาง มันเลืองมันจึงก็ตุ้มตื้อคนเมืองเนี่ยเป็นฉะนั้น อันไหนก็มาตุ้มตัก เอฟ ซี ผู้ปันแหงรายการ เอาไว้นั่นแหละ ว่าคำคง ลอยลอง ปักเปอร์เซ็นต์เนี่ยป้อเสียในเมืองนาซึ่งนั้นพี่น้องเราอยู่ฮะ หมักตาสองหุยเนี่ยหันกำเหนียว อันเมาเมามันกำเหนียวปีน้องเนเวงปางสร้างส่งมาปะ น้ำทุนโคเขียวเอาก้าหลายหลายลำเสมาหัก นาซิกตีอำเลยกึดยึดอยู่อันป่วนมา ดองไว้ ถ้าสางไว้ให้หันไว้ลองในปีนอกทั้งหลาย กำในพี่น้องเขาอันอยู่ดังเมืองไทยหลายๆก็ถามจอยเถียมเขานำดังกินมาอาซีของเสียวขึ้นถึงได้ในแต่ เฮาหลู่จอยกันโย ถามมันน่ะ นาสิกปังตึกปอกได้ก้วยเสียนไว้เมืองลันว่า สูเจ้าอยู่กันหลายก็อยู่กันหลายคนเลยอยู่ดีละ จู้เงินกันเสียซื้อโดรนซื้อ สีมีเมียวเฮามันไหล จู้กันจังนั้นได้ดี เก็บย่อยเก็บยำ ร้อยสองร้อยสองสามร้อยเนี่ยยามเดี๋ยวหน้าการรายการเสียนไปนำไว้ กับใดพี่น้องเขาค่ะ อันเป็นผู้หับเมาห้าผู้หักจื้อจาท่าอยู่เมืองอเมริกันห้าเมืองเขเมืองไทย จู้กันไหมฮะ สี่ห้าหมื่นห้าห้าหกหมื่นห้าโหเสียนห้า เมื่อละมือซื้อโหลซื้อเครื่องมือใจตื้อไรข้าวหึงเงอ รายการหันเป็นที่นั่น ปีนออะไร เจียงหือก็ตื่นที่ไรตึกเจียงหือก็ตื่นที่เป็นซึก อ่ำห้างเยา ปอดจานไหน ตรงตักกูก็เอาไว้ เมื่อไหนการไหนมาสูงค่า